บัตรคนจนฟังด่วน รัฐส่งสัญญาณเตรียมเปิดลงทะเบียนรอบใหม่ เริ่มตอนไหน ใครที่กำลังรอลงทะเบียนบัตรคนจน หรือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรอบใหม่อยู่ในตอนนี้ ต้องรีบฟังข่าวนี้ด่วนๆเลยนะคะ ใครอยากรู้ตามไปฟังรายละเอียดในคลิปนี้พร้อมๆกันเลยค่ะ อัปเดตข้อมูลข่าวสารการเปิดลงทะเบียนบัตรคนจน หรือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรอบใหม่ล่าสุดประจำวันนี้นะคะ ข่าวดีสำหรับพี่น้องประชาชน ที่กำลังรอลงทะเบียนโครงการลงทะเบียนเพื่อสวัสดิการแห่งรัฐอยู่ในตอนนี้นะคะ ล่าสุดนะคะ รัฐบาลส่งสัญญาณชัดเจนแล้วนะคะ เตรียมคัดกรองคนจนตัวจริงทั่วประเทศในเดือนพฤศจิกายนนี้ กับการลงทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรอบใหม่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะสำหรับรอบใหม่นี้นะคะ ใครที่มีสิทธิ์บ้างมาฟังกันเลยค่ะ ในการลงทะเบียนบัตรคนจน หรือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรอบใหม่ในครั้งนี้ มีเป้าหมายก็เพื่อปรับปรุงข้อมูลให้เป็นปัจจุบันนะคะ และเพื่อทำการคัดกรองคนที่มีฐานะดีขึ้นให้ออกจากระบบไป เหลือไว้เฉพาะคนที่จนจริงๆ เดือดร้อนจริงๆ เท่านั้นค่ะ โดยหลักเกณฑ์เบื้องต้นผู้มีสิทธิ์นะคะ ก็จะต้องเป็นคนไทยอายุ สิบแปด ปีขึ้นไป รายได้ไม่เกินปีละ หนึ่งแสน บาท ทรัพย์สินไม่เกิน หนึ่งแสน บาท ไม่มีบัตรเครดิต ไม่มีที่ดินหรือบ้านตามที่รัฐกำหนดด้วยค่ะ สำหรับผู้ที่ผ่านเกณฑ์การคัดกรองและได้รับสิทธิ์นะคะ จะได้รับเงินช่วยเหลือเดือนละ สามร้อย บาท พร้อมกับส่วนลดค่าน้ำค่าไฟ ค่าเดินทาง รวมกว่า หนึ่งพัน กว่าบาทต่อเดือนค่ะ ส่วนช่องทางการลงทะเบียนนะคะ สามารถลงทะเบียนออนไลน์ได้ที่เว็บไซต์ของโครงการลงทะเบียนเพื่อสวัสดิการแห่งรัฐ หรือจะไปลงทะเบียนที่หน่วยงานรับลงทะเบียนของรัฐใกล้บ้านก็ได้นะคะ ตั้งแต่เดือนพฤศจิกายนนี้ค่ะ สำหรับพี่น้องประชาชนทางบ้านที่กำลังรับชมข่าวสารอยู่ในตอนนี้นะคะ ใครที่กำลังรอลงทะเบียนโครงการลงทะเบียนเพื่อสวัสดิการแห่งรัฐอยู่ในตอนนี้ ยังไงก็ขอให้ติดตามข้อมูลข่าวสารอย่างต่อเนื่องด้วยนะคะ หากมีความคืบหน้าเพิ่มเติม เดี๋ยวแอดมินจะรีบนำข่าวสารมาอัปเดตให้ได้รับทราบทันทีเลยค่ะ สุดท้ายนี้หากพี่น้องประชาชนมีข้อสงสัยอะไรเกี่ยวกับข่าวนี้นะคะ สามารถเข้าไปสอบถาม หรือดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่สำนักประชาสัมพันธ์เขตเจ็ดกรมประชาสัมพันธ์ ซึ่งเป็นเพจ เฟซบุ๊ก ของหน่วยงานราชการค่ะ